เตรียมพร้อมทุกการเฝ้าเสากับ H สาม x หนึ่ง K W Limited Edition ถุงมือผู้รักษาประตูระดับโลกที่คุณต้องมี สวัสดีค่ะ แนะนำสินค้าน่าสนใจ ถุงมือผู้รักษาประตู H สาม x หนึ่ง K W Limited Edition เปิดตัวสุดพิเศษ เตรียมพบกับอาวุธใหม่ที่จะพาทุกการเฝ้าเสาของคุณไปอีกขั้น กับถุงมือผู้รักษาประตู H สาม x หนึ่ง K W Limited Edition ที่ออกแบบและพัฒนาขึ้นด้วย คุณสมบัติที่โดดเด่นมีดังนี้ค่ะ วัสดุคุณภาพผลิตจากโฟมเยอรมันแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านการคัดสรรและขั้นตอนการผลิตที่พิถีพิถัน การตัดเย็บใช้ระบบการตัดเย็บแบบไฮบริดที่ซ่อนตะเข็บทรงเรียวเข้ากับนิ้วมือเพิ่มความกระชับและคล่องตัว บอดี้ผลิตจากนีโอพรีนที่มีน้ำหนักเบาและคงทนต่อการใช้งาน โฟมโฟมเยอรมันลาเทคมาตรฐานระดับโลกช่วยเสริมความมั่นใจในการรับลูก การออกแบบที่ใส่ใจ ไม่มี finger safe เหมาะสำหรับผู้รักษาประตูสายสปีดรวดเร็ว สายรัดข้อมือรัดหนึ่งรอบข้อมือเล็กหรือใหญ่ใส่ได้สบายพร้อมให้คุณมั่นใจทุกการเคลื่อนไหว สีสันที่คุณเลือกได้ ถุงมือ H สาม x หนึ่ง K W Limited Edition มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีได้แก่ดำแดง ขาวแดง ขาวล้วน และดำล้วนให้คุณเลือกตามสไตล์และความชอบของคุณ ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ถุงมือ H สาม x หนึ่ง K W Limited Edition ไม่ได้เป็นเพียงแค่ถุงมือผู้รักษาประตู แต่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณพิชิตทุกการเฝ้าเสาอย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพ ให้ H สาม x หนึ่ง K W Limited Edition เป็นเพื่อนคู่ใจในการป้องกันประตูของคุณวันนี้ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ